เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะสำหรับการแสดงเปิดงานมหกรรมมหาสงกรานต์ห้าภาคที่พาราไดซ์พาร์คแห่งนี้นะคะ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็แหม รู้สึกจะมีแฟนคลับเยอะมาก ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินของเรานักแสดงทั้งห้าท่านด้วยนะคะ โอ้โห วันนี้ ทำให้วัยรุ่นไทยส่งเสียงกรี๊ดได้ขนาดนี้เลยนะคะ สวัสดีนะคะทั้งห้าท่านนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Ritz เดอะสตาร์นะคะ ตายแล้ว ชื่อนี้มันไปกระตุ้นต่อมกรี๊ดของเด็กๆไทยนะคะในรอยทีที่ Ritz เดอะสตาร์โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยมีอีกอ่ะ นี่คนอื่นต้องให้เท่ากันนะไม่ค่อยน้อยใจ คุณบอยค่ะ
สวัสดีครับ
วิษณุนะคะ นิ่มสกุลนะคะ แล้วก็นี่แน่นอนคุณวีวีรภาพ นะคะหนุ่มหล่อของเราคุณเป้ยปานวาดนะคะแล้วก็คุณ
กรี๊ดด้วยดิกรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย
เออ คุณลิเดียนะคะสรันรัตน์นั่นเองนะคะโอ้โหมาเป็นตัวแทนนะคะของทั้งห้าภาคเลยทีเดียวนะคะถามทางด้านหนุ่มน้อยด้านนู้นก่อนละกันนะคะสงกรานต์ ไม่ตาย ไม่เอาดีกว่าไม่ถามละเปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะ Ritz คะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มี น้องๆแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ดีใจครับที่ ทุกคนนะครับให้ความสนใจกับประเพณีไทยในวันนี้
อ่า
นะครับ
น่ารักมากอ่ะดีแล้วค่ะไปเรื่องประเพณีดีกว่าสงกรานต์ปกติ
ครับ
Ritz ไปไหนคะเที่ยวไหน
ปกติแล้วนี่จะเล่นสาดน้ำอยู่ที่บ้านครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดปกติตอนตอนก่อนหน้านี้ที่ Ritz ยังได้ไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับ Ritz ก็จะขึ้น หลังกระบะรถบ้าน Ritz นะครับเอาถังน้ำขึ้นนะครับแล้วก็ขี่สาดรอบเมืองร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ โอ้
ใช่ครับ
ณวินาทีนี้ Ritz พูดอะไรก็กรี๊ดหมด
ใช่
โอเคนะคะนั่นเป็นแบบ Ritz แต่บอยบ้างล่ะคะบอยปกติถ้าสงกรานต์นี่ทำอะไรบ้าง
ก็จะไปเที่ยวทางภาคเหนือครับก็เชียงใหม่หรือว่าเชียงรายหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปเล่นน้ำแบบ
ค่ะ
ในแบบภาพที่เราแบบเล่นกันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับใช่ฮะ
นะคะ นะน่าสนุกเชียงใหม่นี่ก็ต้องเที่ยวเนาะคุณวีบ้างล่ะคะ
ครับน่าเที่ยวมากครับ
ปีนี้จะชวนสาวๆไปเที่ยวไหน
ปีนี้ก็ไปหาญาติญาติครับหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับหาพ่อเพราะว่ามันเป็นช่วงหยุดที่แบบมีโอกาสได้หยุดยาวได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ่าอยู่กับครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดี มีวันครอบครัวด้วยนะคะอย่าลืมช่วงวันสงกรานต์นะคะทางคุณเป้ยบ้าง สาวสวย
ขอบคุณค่ะก็สำหรับเป้ยนะคะก็ตอนนี้ภาคใต้ก็น้ำท่วมอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็วันสงกรานต์เราเป็นวันปีใหม่ไทยยังไงก็ขอฝากให้ส่งกำลังใจให้คนภาคใต้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะเมาไม่ขับแล้วก็ง่วงก็ไม่ขับแล้วแล้วก็อย่าลืมเข้าวัดเข้าวาด้วยค่ะค่ะ
นะคะเห็นไหมสาวสวยนะคะก็ต้องเข้าวัดด้วยนะคุณลิเดียบ้างมีโปรแกรมหรือยังคะกับที่บ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้บินไปเชียงใหม่แล้วค่ะ ไปทำงานที่นู่นค่ะ
อ๋อแล้วก็จะได้ไปเที่ยวด้วย
ค่ะก็ก็ไปเที่ยวด้วยทำงานด้วยค่ะพร้อมกัน
นะคะโอ้โหเรียกว่าได้ทั้งสองอย่างเลยนะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะเปิดตัวมหกรรมมหาสงกรานต์ห้าภาคของ Paradise Park ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ถึงเจ็ดวันอยากให้ทั้งห้าท่านนะคะเชิญชวนหน่อยแล้วก็อาจจะได้เห็นบ้างแล้วรู้สึกไงบ้างนะคะแล้วเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติในงานนะคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ เป็นโอกาส ที่ดีที่ได้แต่งตัวเป็นชุดไทยอย่างนี้นะคะ นานๆครั้งจะได้แต่งแบบนี้นะคะของเด็กก็เป็นชุดของภาคกลางนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ถ้าดื่มแล้วอย่าขับเราจะได้ลดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
นะคะคุณเป้ยล่ะคะเชิญชวนให้มาเที่ยวที่พาราไดซ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็ก็ขอเป็นตัวแทนภาคใต้นะคะก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะคะไม่เน้นแป้งนะคะปีนี้ขอเป็นเน้นเน้นน้ำแทนนะคะแล้วก็ใครที่อยู่กรุงเทพก็มาเที่ยวที่พาราไดซ์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ผมฝากไว้เรื่องครอบครัวแล้วกันนะฮะก็เล่นน้ำก็อย่าลืมกลับไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับหรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็สนุกแล้วก็มีสตินะครับก็อย่างที่ทุกคนบอกนะครับก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ครับ
ค่ะคุณบอยบ้างค่ะ
ครับก็ฝากในเรื่องความปลอดภัยดีกว่านะครับจริงๆแล้วสงกรานต์แต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนเสียชีวิตเยอะจากอุบัติเหตุนะฮะยังไงก็เมาไม่ขับเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะฮะถ้าทุกคนมีสติในการขับรถผมคิดว่าอันตรายคงไม่เกิดขึ้นและที่สำคัญนะครับก็ถ้าวันสงกรานต์นี้ใครไม่ไปไหนก็มาที่นี่เลยนะฮะที่นี่ก็มีของกินมากมายเนาะให้อยู่ในงานได้แบบช้อปปิ้งนะฮะแล้วก็ได้กินของอร่อยๆด้วยยังไงก็มีความสุขในวันปีใหม่ไทยปีนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะและปิดท้ายค่ะน้อง Ritz ค่ะ
ครับ ของ Ritz ครับก็ชุดที่ใส่มาเป็นภาคอีสานนะครับแล้วก็ตัวเองก็เป็นภาคอีสานด้วยนะครับก็สำหรับผู้ใดด้วยครับอยากเล่นน้ำด้วยครับวันสงกรานต์นะครับก็ สามารถ ไปได้ด้วยครับบ้าน Ritz ด้วยครับจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับสามารถไปเที่ยวได้ทุกคนนะครับเพราะว่าที่ไปเล่นอันถนนข้าวเหนียวด้วยครับอยู่จังหวัดขอนแก่นก็ได้ด้วยครับจังไหนก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมกันครับ แปลด้วย
แป้ด้วย
สำหรับ ภาษารอบนี้สำหรับคนกรุงเทพนะครับสำหรับใครที่ว่างนะครับก็สามารถไปเล่นน้ำบ้าน Ritz ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดที่ขึ้นชื่อจริงก็คือถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับอย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยียนกันนะครับ
อ่าก็ไปเที่ยวกันให้ครบทุกภาคห้าภาคของบ้านเรานะคะปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเรานะคะศิลปินที่วันนี้เป็นตัวแทนทั้งห้าภาคเดี๋ยวยังอยู่กับเราก่อนนะคะแหมวันนี้เอาคำแนะนำดีๆให้เที่ยวสงกรานต์กันอย่างสนุกและปลอดภัยเดี๋ยวร่วมถ่ายภาพนะคะในการเปิดมหกรรมมหาสงกรานต์ห้าภาคร่วมกันกับผู้บริหารของเราจากที่นี่นะคะ
ครับ
ต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณสมชายฉัตรสกุลเพ็ญค่ะ ผู้อำนวยการเขตประเวศนะคะ ขอเรียนเชิญท่านบนเวทีนะคะ และขอเรียนเชิญคุณศักดิ์ชัยเก่งกิจโกศลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัด คุณชเวงจิตสมบูรณ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณประชัยทิพย์สุวรรณทัศน์ผู้จัดการอาวุโสบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดค่ะ คุณวรพงศ์สุธีระอนันตชัย รองกรรมการผู้จัดการสายการตลาด และผู้เช่าสัมพันธ์บริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัด คุณสาธิตสายสอนรองกรรมการผู้จัดการสายปฏิบัติการบริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัดนะคะ แล้วก็แน่นอนศิลปินดาราของเราทั้ง ห้า ท่านค่ะ คุณวีวิรภาสสุภาพไพบูลย์คุณเป้ยปานวาดเหมณี คุณลิเดียสรันรัตน์วิสุทธิธาดา คุณบอยพิษณุนิ่มสกุลนะคะ และคุณ Ritz เรืองฤทธิ์สิริพานิชด้วยค่ะ โอ้โห ดีนะที่อ่านเป็นชื่อสุดท้าย ไม่งั้นก็กรี๊ดกันทั้งวันนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นสีสันให้กับงาน ตอนนี้ขอเชิญสื่อมวลชนนะคะ เข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะ ถ่ายภาพนะคะ เพื่อเป็นเกียรติกับการเปิดงานของเราในวันนี้ค่ะ Paradise Park มหกรรมมหาสงกรานต์ห้าภาคเลยนะคะ เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการแสดงตีกลองชัยนะคะ แล้วก็รำทั้งห้าภาค แล้วก็มีตัวแทนจากทั้งห้าภาคด้วยนะคะ นำโดยศิลปินของเรานักแสดงของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะวันนี้วันแรกก็ยังสนุกขนาดนี้ อยากให้มาถ้ามีโอกาสนะคะ ทุกๆวันเลยจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ตลอด เจ็ด วันนี้มีกิจกรรมเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่าพลาดกับกิจกรรมการประกวดนางสงกรานต์สามวัยอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ จะจัดขึ้นนะคะ สิบสาม เมษายนสำหรับนางสงกรานต์บานสดใส สิบสี่ เมษายนนะคะ นางสงกรานต์บานสะพรั่ง แล้วก็ สิบห้า เมษายนค่ะ นางสงกรานต์บานไม่รู้โรยนะคะ รอบตัดสินของนางสงกรานต์ทั้งสามวัยก็อยู่ที่วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ มีนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็รองทั้งสองอันดับนั้นมาร่วมเป็นกรรมการตัดสิน แล้วมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบด้วยนะคะ จากศิลปินลูกทุ่งกุ้งสุธิราชนะคะ จะมาด้วยขวัญใจแม่ยกทั้งประเทศ แล้วก็มีการแสดงประจำภาคทั้งห้าภาคให้ได้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ถ่ายภาพกันอีกสักนิดนึงนะคะ วันนี้โอ้โหต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ลูกค้า Paradise Park ทุกคนด้วยนะคะ มากันอย่างมากมายอบอุ่นจริงๆนะคะ แล้วก็คอยติดตามกิจกรรมที่ Paradise Park ได้ นอกจากสงกรานต์แล้วเชื่อว่าเทศกาลอื่นๆก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ยังเห็นยังเห็นกล้องถ่ายอยู่นะคะ ยังไม่ให้ไปนะคะคุณบอย <laughs> น้อง Ritz ก็ยังไม่ให้ไป คุณวีไม่ให้ไป นะคะ ก็ขอเชิญชวนด้วยนะคะ กิจกรรมเยอะจริงๆนะคะ สามารถขึ้นไปสรงน้ำพระได้นะคะ ที่ชั้นสาม เอาละค่ะ ตอนนี้โอเคแล้วนะคะอ่ะปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะสำหรับผู้บริหารของเรานะคะ ทั้งจากเขตประเวศคุณสมชายฉัตรสกุลเพ็ญนะคะ และผู้บริหารจาก Paradise Park ทุกๆท่าน แล้วก็ศิลปินนักแสดงของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญนะคะ ถ่ายภาพพิเศษอีกสักช็อตหนึ่งนะคะ อ่าวันนี้ไหนๆโอ้โหได้มานะคะเป็นเกียรติทั้งห้าภาคเลยนะคะคุณวีวีรภาพคุณเป้ยปานวาดคุณลิเดียสรันรัตน์คุณบอยพิษณุแล้วก็คุณ Ritz เรืองฤทธิ์หรือว่า Ritz เดอะสตาร์นะคะ วันนี้โอ้โหที่รักของ Ritz สู้ๆเด้อ Ritz แหมวันนี้มาว่าวอีสานนะคะแล้วก็ทุกท่านน่ารักมากให้คำแนะนำดีๆก็อย่าลืมฟังกันไว้ด้วยนะคะ ปีนี้เขารณรงค์กันเยอะนะคะอย่าเล่นสงกรานต์แบบใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงมากนะคะอันตรายรถกันแบบเบาๆนะคะ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็หรือไม่ชวนมาทางบ้านมาที่นี่นี่ดีสุดเลยนะคะ มาร่วมกิจกรรมช็อปสินค้าโอท็อปส่งน้ำพระนะคะ ซึ่งมีพระอริยสงฆ์นะคะ เป็นนามที่เป็นมงคลทั้งสิ้นเลยด้วยนะคะอย่างที่เคยได้กล่าวไปตอนต้นแล้ว เดี๋ยวซ่าก็จะไปไหว้สักการะเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นโตเงินทองมั่นคงเจริญสุขสดชื่นมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากเก้าอารามหลวงของประเทศไทยด้วยโอเคเรียบร้อยนะคะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ และขอขอบคุณนะคะแขกผู้ใหญ่ของเราทุกๆท่านนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งคุณสมชายฉัตรสกุลเพ็ญผู้อำนวยการเขตประเวศนะคะ ทำไมคะ Ritz ยืนกับเป้ยแล้วเลยมีปัญหาเลย อ้าวแล้วคุณวีทำไมสับขาหลอกกันล่ะคะ โอ้โห แต่ละท่านเขาก็มา เป็นตัวแทนแต่ละภาคนะคะภาคเหนือคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลภาคอีสานคุณ Ritz แน่นอนจากการว่าวเมื่อสักครู่นี้ นะคะแล้วก็ภาคกลางคุณลิเดียสรันรัตน์ภาคตะวันออกคุณวีวีรภาและภาคใต้คุณเป้ยปานวาดถ้าอยากรู้ว่าแต่ละภาคเขามีของดีอะไรกันบ้างก็แวะเวียนมาได้นะคะที่มหกรรมมหาสงกรานต์ห้าภาคจัดขึ้นโดย Paradise Park แห่งนี้ขอเชิญชวนเลยนะคะเริ่มแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ สิบเจ็ด เมษายนกับกิจกรรมต่างๆมากมายกว่า สี่สิบ การการแสดงนะคะ เอาละค่ะไปแล้วค่ะคิวทองทุกคนเลย ปรบมือดังๆอีกครั้งกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทั้งห้าท่านเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้มาถึงช่วงท้ายจริงแล้วนะคะก็ขอให้สนุกกันกับช่วงสงกรานต์